สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 10 มีนาคมนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มีพรีวิวนะครับศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 เจอกับไลป์ซิกนะครับมาฝากกันแบบจัดเต็มนะครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมกันรวมไปถึงเจนคล็อปนะครับให้สัมภาษณ์ยืนยันถึงอนาคตนะครับว่าเขาจะไปคุมทีมชาติเยอรมันหรือไม่เขาตอบเรื่องนี้แบบชัดเจนเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของไวจ์นัลดุมก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องสัญญาตัวเองด้วยวันนี้มีอัปเดตแบบเต็มๆนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของพูลิซิชเดี๋ยวติดตามได้ในข่าววันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up นะครับแรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับระบบ Heartect คงทนแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันดีไซน์ก็โดดเด่นนะครับครบเครื่องและก็แรงกว่าที่เคยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 557,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับมาเริ่มต้น ข่าวสารกันเลยนะครับไล่เรียงกันไป นะ ก็มาดูโปรแกรมกันก่อนนะครับในค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลเตะตี 3นะครับเปิดบ้านเจอกับไลป์ซิกแต่ว่าไม่ได้เล่นในบ้านแต่ว่า มันก็มี away goal มี home team เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ปารีสนะครับเจอกับบาร์เซโลนาก็คือในเวลาเดียวกันแต่ของลิเวอร์พูลเราเนี่ยถ่ายในเวลา มีถ่ายทอดสดนะครับในช่อง UEFA TV ด้วยนะครับดังนั้นก็มีถ่ายทอดสดนะ ในเว็บไซต์ UEFA TV ก็ลองดูนะครับ ทีนี้ในภาพการซ้อมของเมื่อวานนี้ที่มีการปล่อยออกมานะครับก็จะเห็นนักเตะเราลงฝึกซ้อมกัน หนึ่งในคนที่หายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนั่นคือโอซานคาบักนะครับนี่อย่างที่เห็นในภาพนะครับหลังจากหายไปเมื่อเกมสุดสัปดาห์ที่เจอกับฟูลแลมตอนนี้ก็กลับมาซ้อมแล้วดังนั้นมีลุ้นครับที่จะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมคืนนี้นะครับสำหรับโอซานคาบักนะ แล้วก็อีกคนนึงที่เห็นในภาพซ้อมด้วยก็เป็นเบนเดวิสนะครับแล้วก็คนอื่นๆก็ซ้อมกันตามปกติแต่หนึ่งคนที่ยังกลับมาซ้อมไม่ได้ไม่เห็นภาพนั่นก็คือโรเบโตฟิมิโน่เนี่ย ยังไม่เห็นภาพกลับมาซ้อมนะครับ ซึ่ง ในส่วนของฟิมิโน่เนี่ยพอจอยบอกว่า พลาดการซ้อมแล้วก็น่าจะ พลาดในการเจอกับไลป์ซิกด้วยเพราะว่ามีปัญหาบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าเล็กน้อยนะครับดังนั้นก็ต้องพักเพิ่ม นะครับสำหรับฟิมิโน่ ส่วน ในรายของ นักเตะเราเนี่ยที่เดินทางไปนะครับตอนนี้เดินทางไปถึงที่บูดาเปสต์แล้วนะครับประเทศฮังการีเพื่อเดี๋ยวจะลงเตะใน บุสกัสอารีนานะครับสนามกลางอีกนัดหนึ่งนะครับก็เนี่ยมีภาพไปแล้วนะครับว่าเดินทางถึงนู่นซึ่งในภาพเดินทางเนี่ยก็ไม่เห็นฟิมิโน่ด้วยดังนั้น ชัวร์แล้วล่ะว่าฟิมิโน่ไม่น่าจะบอมลงเล่นนะครับนี่นะครับนี่คือภาพที่นักเตะเดินทางไปถึงที่นู่นนะเบนเดวิสก็เดินทางไปด้วยนะครับเตียโก้ก็ไป นะทีนี้ครับ มาดูความพร้อมของฝั่งคู่แข่งกันบ้างนะครับฝั่งเราก็ประมาณอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวพวกฟาบินโยอาโนเตียโก้คันทาร่าคาบักน่าจะได้กลับมาออกสตาร์ตตัวจริงใช่ไหมแต่ในส่วนของ คู่แข่งเนี่ย เขาขาดผู้เล่นตัวหลักนะครับอย่างอังเคลินโยก็คือแบ็กซ้ายตัวเก่งของพวกเขาเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับก็ไม่น่าที่จะถูกเสี่ยงลงเล่นในเกมนี้นะครับ ส่วน2คนที่ยังไม่ชัวร์ว่าจะฟิตทันไหมก็มี มาเซลสวิตเซอร์นะครับแต่บางแหล่งก็บอกว่าฟิตทันแล้วก็วิลลี่ออบานนะครับส่วนคอนาดไลม่านะครับกับดอมินิกโซบอสไลเนี่ย2ตัวรุกตัวเก่งเนี่ยก็ยังคงไม่หายบาดเจ็บ2คนนี้พลาดลงเล่นแน่นอนแต่คนที่จะกลับมาพร้อมมีชื่อเนี่ยก็คือเอมิลฟอสเบิร์กนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นสภาพความพร้อมของทีมแอร์เบไลซิก ทีนี้ครับแน่นอนเรามาดูสัมภาษณ์ของเจนคล็อปก่อนเกมกันหน่อยมีหลายประเด็นที่น่าสนใจหนึ่งในเรื่องที่เรา พูดคุยกันมาหลายนัดนั่นคือฟอร์มในบ้านของลิเวอร์พูลย่ำแย่มาก เอาเป็นว่าถ้านับ ในเกาะอังกฤษเอา4ลีกหลักนะพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูอ่ะ ใครคือทีมที่ยิงประตูในบ้านน้อยที่สุดนับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี 2021 เป็นต้นมาปรากฏว่า ลิเวอร์พูลยิงน้อยที่สุด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเพราะเจ้าพระคุณนะครับ เนี่ย ลิเวอร์พูลตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ 2021 มาในเกมลีกนับในเกาะอังกฤษลิเวอร์พูลยิงได้แค่ลูกเดียวและดูทีมอื่นๆสิอย่างนิวพอร์ตยังยิงได้2ลูกฟูลแลม2ลูกวิมเบิลดัน2ลูกวีคอม3ลูกเซาท์เอ็น3ลูกเอเวอร์ตัน3ลูกมันแปลว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มในบ้านแย่จริงๆแต่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนักข่าวถามเจนคล็อปครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมฟอร์มในบ้านถึงย่ำแย่เจนคล็อปบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้เขาออกมาปกป้องสนามแอนฟิลด์ว่าไม่เกี่ยวหรอกว่าเป็นเพราะเล่นในแอนฟิลด์แล้วแพ้บ่อยแต่ว่ามันเป็นเพราะว่า ฟอร์มการเล่นของเรามากกว่าแล้วก็คู่แข่งที่เราเจอ มันก็สร้างความแตกต่างกันออกไปนะครับคือเราก็มีช่วงเวลาที่ดีคล็อปบอกนะมีช่วงเวลาที่ชนะสเปอร์ได้ชนะเวสต์แฮมได้แต่สักพักอ่ะฟอร์มหลุดอีกแล้วแพ้อีกแล้ว มันปีนี้เรามีปัญหาเรื่องโมเมนตัมเรารักษาโมเมนตัมไม่ได้เรารักษาความสม่ำเสมอไม่ได้ นะครับแต่ย้ำว่าไม่เกี่ยวอะไรกับแอนฟิลด์ทั้งนั้นนี่คือสิ่งที่เจนคล็อปแกให้สัมภาษณ์ถึงนะครับ แล้วก็พูดถึงการเจอกับแอร์เบไลซิกเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห การที่เราจะผ่านเลกที่2แล้วก็เข้าสู่รอบต่อไปได้เนี่ยนะครับ ความเชื่ออย่างเดียวไม่พอเราต้องมีคุณภาพในสนามด้วยแล้วก็ต้องมีการวางแผนมีเรื่องของการวางแผนฟุตบอลที่ดีด้วย เรายังเหลืออีก90นาทีบวกกับทดเจ็บอีก5นาทีก็รวมๆแล้วเนี่ย95นาทีให้ลงเล่นนะครับ ข้อดีคือเรามีโมเมนตัมในรายการนี้แต่ไลซิกเองก็มีโมเมนตัมที่ดีชนะมา4เกมรวดในลีกนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ฟอร์มการเล่นของเราและไลซิกก่อนหน้านี้ไม่สำคัญเท่ากับว่านัดนี้จะเป็นยังไง เราต้องพยายามเอาชนะในเกมนัดนี้แล้วก็ผ่านกุยทางเข้าสู่รอบ8ทีมต่อไปให้ได้นะครับ ส่วนยูเลียนนาเกลมันเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อแถลงข่าวก่อนเกมเช่นกันนะครับโดย จูเลียนนาเกลมันเนี่ยก็บอกว่าเห็นใจเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็เห็นใจลิเวอร์พูลนะครับ นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกับคล็อปเนี่ยประสบความสำเร็จกันเป็นอย่างมากมายแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ พวกเขาเนี่ยกำลังเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับและบางที ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในอาชีพของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเลยก็ว่าได้มีปัญหาในเกมลีกชนะไม่ค่อยได้แต่ผมก็เชื่อว่าทั้งโค้ชและนักเตะของพวกเขาเนี่ยดีพอแล้วก็จะแก้ไขปัญหานี้ได้แน่นอนพวกเขายังคงเป็นทีมระดับโลกมีโค้ชระดับโลก เราเคารพพวกเขาแต่ว่าเราก็ต้อง พยายามในส่วนของเราเราแพ้ในเลกแรกมา 0-2 เราก็ต้องพยายามในเกมนี้นะนาเกลมันบอกเราต้องพยายามเอาชนะให้ได้ เป้าหมายของเราคืออาจจะคงจะต้องมาเล่นเสี่ยงแหละคงจะต้องมาเปิดเกมรุกแหละเพื่อทวงคืน2ประตูให้ได้หรืออาจจะต้องยิง3เพื่อเข้ารอบนะครับนั่นคือเป้าหมายของพวกเรานะนาเกลมันก็ บอกไว้แบบนี้นะครับดังนั้น ย้ำอีกทีนึงเราชนะ ไลป์ซิกมา 2-0 ใช่ไหมเลกแรกได้ away goal มาก็ได้เปรียบ แต่ถ้าเราแพ้นัดนี้ 0-2 ใน 90 นาทีก็ไปเล่นต่อเวลา ถ้าแพ้ 0-1 เราก็ยังเข้ารอบถ้าเสมอเราก็เข้ารอบถ้าชนะเราก็เข้ารอบดังนั้น เรามีความได้เปรียบอยู่มันอยู่ที่เราแล้วล่ะว่าเราจะผ่านเข้ารอบในแบบไหน นะครับ แต่ถ้าแพ้เยอะก็มีโอกาสตกรอบได้แพ้ 3-0 นี่ตกรอบทันทีนะครับอันนี้คือเงื่อนไขสำหรับในเกมค่ำคืนนี้นะ ทีนี้ มาดู 11 ตัวจริงกันหน่อยนะครับนะ WhoScored เนี่ยคาดว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะยังคงเล่นระบบเดิมนะครับแต่ว่าจะได้ผู้เล่นตัวหลักๆที่ พักเอาไว้มีอาการอ่อนล้าพักเอาไว้ในเกมสุดสัปดาห์เนี่ยเอามาใช้ในเกมนัดนี้นะครับโดยอาริซงเบเกอร์นะครับจะเฝ้าเสานะครับ นะ แล้วก็แผง back four เนี่ยนะครับ โรเบอร์สันแบ็กซ้ายนะครับเหมือนเดิมส่วนอาโนเนี่ยหลังจากได้พักมาในเกมที่เจอกับฟูลแลมวันนี้ก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็คู่เซนเตอร์ครับทาง WhoScored คาดว่าแม้ว่าคาบัก จะกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นฟาบินโญยืนคู่กับนัทฟิลิปไปก่อนแบบในลักษณะประมาณนี้นะครับส่วน3มิดฟิลด์เนี่ย ไวจ์นัลดุมตัวยืนเหมือนเดิมครับแต่2คนที่พักมาในเกมล่าสุดอาจจะกลับมาลงตัวจริงนั่นก็คือเคอร์ติสโจนส์กับติอาโกอาคันทาร่าส่วน3ตัวรุกนะครับ ถ้าฟีมิโน่ไม่พร้อมเนี่ยก็น่าจะมีมาเน่ซาร่าแล้วก็โชต้าในลักษณะแบบนี้อยู่ที่ว่าใครจะยืนตรงตัวเป้าใครจะยืนปีกซ้ายปีกขวาอันนี้เราคงต้องมารอดูกัน แต่ทีนี้เนี่ยในมุมส่วนตัวของผมเนี่ย นะ ผมอยากให้ฟาบินโญมาเล่นกองกลางมากกว่า นะไม่รู้เพื่อนๆเห็นด้วยไหมผมอยากให้ฟาบินโญมาเล่นกองกลางใช้คาบักคู่ฟิลิปเลยก็ได้แล้วก็อยากให้ฟาบินโญเล่นกลางแต่ว่า ในเรื่องนี้เจนคอปก็ให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันนะครับ เจนคอปให้สัมภาษณ์ว่า ฟาบินโญเนี่ยพร้อมสำหรับนัดนี้แน่แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมเกมกับฟูลแลมเขาถึงพักฟาบินโญไปสำรองเพราะว่าฟาบินโญเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วเล่น2เกมมาติดๆกันแล้ว พักเพื่อให้สภาพร่างกายสดใหม่ด้วยแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ฟาบินโญบาดเจ็บด้วย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฟาบินโญจะกลับไปบาดเจ็บอีกถ้าเกมล่าสุดส่งลงเกมจากกับฟูแล่มเนี่ยอาจจะเจ็บอีกก็ได้นะครับส่วนคำถามที่ว่าจะให้ฟาบินโญลงเล่นเซนเตอร์หรือมิดฟิลด์เนี่ยนักข่าวก็ยังคงถามเรื่องเดิมเนี่ย เจนเขาก็บอกว่าให้รอดูเดี๋ยวผมจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งดังนั้นผมว่าคล็อปเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะว่าฟาบินโญจะมาเล่นกองกลางหรือไม่นะแล้วก็มีเพจ Twitter LFC Transfer Room เนี่ยแกก็แสดงความเห็นว่าเขาอยากเห็น3คนนี้เล่นมิดฟิลด์ร่วมกันเตียโก้ ฟาบินโญแล้วก็เกอิต้าน่าสนใจนะ เกอิต้าฟาบินโญเตียโก้ น่าสนใจหรือถ้าจะไม่ใช้เกอิต้าก็เป็นโจนฟาบินโญเตียโก้หรือว่าเป็น ไวนาดุมฟาบินโญเตียโก้หรือว่าเป็นไวนาดุม ฟาบินโญโจนอะไรก็ได้แต่ว่าอยากให้ฟาบินโญเล่นกองกลางนั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะและผมเห็นด้วยกับที่ LFC Transfer Room เขาแสดงความเห็นมานะก็รอติดตามมาดูว่าค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลจะเจนคอปจะจัดตัวลักษณะแบบไหนนะครับส่วน เรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยผมมองว่า ไลป์ซิกจะมาเปิดหน้าแน่อย่างที่นาเกลมันบอกเลย ก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลว่าจะเล่นยังไงลิเวอร์พูลจะเล่นแบบเดิมก็คือเขาเปิดหน้ามาเราก็เล่นแบบเดิมก็คือ pressing แล้วก็เปิดหน้าแลกไปแลกกันเลยแบบเต็มๆเลยหรือไม่หรือจะเขาเล่นเปิดหน้ามาเราจะรับและรอสวนไหม มันก็อยู่ที่แผนของเราในค่ำคืนนี้ว่าจะเล่นแบบไหนนะครับก็ผมก็ เตรียม ผมก็ จะเอาใจช่วยทีมเต็มที่นะครับแล้วก็หวังว่าทีมจะเก็บชัยชนะได้นะผมอยากให้ทีมกลับมามีโมเมนตัมที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับค่ำคืนนี้หลังจบเกมที่เจอกับไลป์ซิกเวลาประมาณสัก 5:00 นเนี่ย เดี๋ยวก็เจอกันมาไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกันนะ เจอกันในช่องของผมนี่แหละโคตรแอคทันข่าวลิเวอร์พูลกด Subscribe กดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับตอนนี้จะ 200,000 Subscribe แล้วนะครับทีนี้มาดูข่าวสารกันต่อนะครับในเรื่องราวของโยอาคิมเลิฟนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลนั่นก็คือ สหพันธ์ฟุตบอล เยอรมนีนะครับหรือว่า DFB นะครับก็ออกมาประกาศว่า โยอาคิมเลิฟเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะแยกทางกับทีมชาติเยอรมนี หลังจบศึกยูโรในช่วงกลางปีนี้ที่จะถึงเนี่ย จบศึกยูโรปุ๊บ จะลงจากตำแหน่งทันทีซึ่งเป็นการลงจากตำแหน่งก่อนหมดสัญญา1ปี เดิมทีเนี่ยสัญญาของโยอาคิมเลิฟเนี่ยจะหมดในปี 2022 แต่เนี่ยเขาขอลงก่อน1ปี ซึ่งพอหลังจากลงปุ๊บ โอ้โหข่าวก็มาเลยครับว่าเฮ้ยใครจะเป็นตัวแทน คนที่สื่อเขียนจับโยงหนึ่งในนั้นก็มีเจอร์เกนคล็อปซึ่งเลี่ยงไม่ได้เพราะที่ผ่านมาคล็อปมีข่าวกับทีมชาติเยอรมันมาตลอดถูกไหมครับนะ โดยร้านพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยก็ปรับราคานะครับนะเต็งหนึ่งแต่ว่าเต็งหนึ่งไม่ใช่เจอร์เกนคล็อปนะเต็งหนึ่งเป็นสเตฟานครุนช์นะครับคนนี้เป็นโค้ช ทีม U21 ของทีมชาติเยอรมันเป็นเต็งหนึ่งส่วนเจอร์เกนคล็อปเป็นเต็ง2เต็ง3คือจูเลียนนาเกลมันแล้วก็เต็ง4ฮันซิฟิกเต็ง5เจอร์เกนคินส์มันนี่คือ5ตัวเต็งนะ โอเคทีนี้ ไม่มีใครที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเท่ากับเจอร์เกนคล็อปผมว่าช่วงเวลามันเหมาะมากคือเยอรมันมาประกาศ เนี่ยว่าเลิฟจะลงจากตำแหน่งเนี่ย ตอนประมาณสัก 6 โมงเย็นบ้านเราทุ่มหนึ่ง 6 โมงเย็นบ้านเรา 3 ทุ่มมั้งเจอร์เกนคล็อปให้สัมภาษณ์ ต่อพอดีเลย 3-4 ทุ่มเนี่ยเจอร์เกนคล็อปให้สัมภาษณ์กับสื่อพอดีเลยเพราะมันเป็นการแถลงข่าวก่อนเกมที่จะเจอกับไลป์ซิกพอดีไงนักข่าวก็ไม่วายที่จะไม่ลืมที่จะมาถามเรื่องนี้ก็ถามเจอร์เกนคล็อปว่า คุณ เป็นไงบ้างมีข่าวว่าคุณเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะไปคุมทีมชาติเยอรมันคุณพร้อมที่จะไปคุมเยอรมันหรือไม่หรือว่ายังไงนะครับ นักข่าวถามเจอร์เกนคล็อปเรื่องนี้นะครับคล็อปก็ตอบแบบชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งมากๆว่าถ้าคุณถามว่าผมพร้อมหรือว่าอยากที่จะไปคุมทีมชาติเยอรมนีไหมคำตอบที่ผมจะตอบพวกคุณคือ no ไม่ ผมจะไม่ไปคุมทีมชาติเยอรมนีนะผมไม่พร้อมที่จะไปคุมทีมชาติเยอรมนี ไม่ว่าจะซัมเมอร์นี้หรือในซัมเมอร์ถัดไปก็ตามนะเพราะ I have 3 years left at Liverpool ผมยังมีสัญญากับ Liverpool อีก3ปี นะครับ ซึ่งมันคือสถานการณ์ที่ปกติมากๆเมื่อคุณเซ็นสัญญากับที่ไหนแล้วก็ตามสิ่งสำคัญคือคุณต้อง stick กับ contract คุณต้องเคารพสัญญาคุณต้องยึดติดกับสัญญาที่คุณมี ซึ่งผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดกับไมล์กับดอร์ทมุนด์ผมอยู่จนครบสัญญามาตลอดนะครับ โยอาคิมเลิฟเนี่ย เป็นโค้ชที่เก่งมากๆประสบความสำเร็จกับ ทีมชาติเยอรมนีมามากมายและผมก็เชื่อว่าจริงๆมีโค้ชชาวเยอรมันอีกมากมายที่เก่งแล้วก็พร้อมที่จะไปคุมเยอรมนีนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวทาง DFB หรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีจะหาคนที่เหมาะสมได้นั่นคือสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปยืนยันไว้ดังนั้น1เลยคล็อปไม่ไปคุมเยอรมันแน่2เขาบอกว่าจะอยู่จนครบสัญญาเป็นอย่างน้อยก็คือปี 2024 นะครับดังนั้นอันนี้ผมว่าแฟนๆที่ได้ยินก็น่าจะอุ่นใจนะครับ ไหนๆพูดถึงเรื่องอนาคตของคล็อปแล้วเจอราร์ดเองก็ตอบไว้แบบชัดเจนเหมือนกันนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นักข่าวแล้วก็เนี่ยทีวีของทาง เรนเจอร์เนี่ยเขาก็ไปถามเจอราร์ดนะครับว่า มีข่าวว่าคุณเนี่ย ตกเป็นตัวเต็งนะที่จะไปคุมทีมแทนเจอร์เกนคล็อปเนี่ยคุณรู้สึกยังไง เจอราร์ดตอบว่า ผมคิดว่าลิเวอร์พูลแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเจอราร์ดบอกนะผมคิดว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้ผมไปเป็นผู้จัดการทีมที่สโมสรลิเวอร์พูลนะเพราะว่าพวกเขายังคงต้องการให้เจอร์เกนคล็อปดำรงตำแหน่งต่อไปนะครับซึ่ง โดยส่วนตัวเองผมก็โคตรรักเจอร์เกนคล็อปมากๆและผมก็รู้ว่าทุกๆคนที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็รักเจอร์เกนคล็อปมากๆดังนั้นผมยังไม่ไปตอนนี้ มันอยากให้เจอร์เกนคล็อปอยู่ต่อไปก่อนนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่เจอราร์ดบอกนะครับนั่นก็คือ แน่นอนถ้าถามว่าความฝันของผมคือการคุมทีมลิเวอร์พูลไหมใช่ ผมฝันที่จะคุมทีม ลิเวอร์พูล แต่ณตอนนี้ เจอราร์ดบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่ผมจะไปคุมทีมลิเวอร์พูล ยังอยากให้เจนคล็อปคุมต่อไปเพราะเจนคล็อปคือคนที่เหมาะสมกับทีมมากกว่าในเวลานี้ดังนั้นอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน เมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวก่อนเกมนอกจากคล็อปสัมภาษณ์แล้วแน่นอน ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาก็จะให้นักเตะ1คน มาให้สัมภาษณ์ ก็ต้องเลือกมาตอน1นัด1นัดเนี่ยก็ต้องเลือกคนมาสัมภาษณ์ข้างๆต่อจากคล็อปด้วยอีก1คนซึ่งเมื่อวานนี้คนที่นั่งสัมภาษณ์ก็คือจอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุม นะ แน่นอนนักข่าวก็ถามหลายเรื่องหนึ่งในเรื่องที่ถามก็ถามเรื่องสัญญาอีกทีนึง ไวจ์นัลดุมก็ต้องตอบเรื่องสัญญาอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยไวจ์นัลดุมเนี่ยตอบเรื่องสัญญาไว้ดังนี้ครับนะ ไวจ์นัลดุมบอกว่า ถ้าเกิดว่าในท้ายที่สุดเขาต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ย มันก็คงจะเป็นอะไรที่เขารู้สึก ผิดหวังหรือรู้สึกว่าใจสลายเสียใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เขารักทีมนี้เขาบอกเลยครับว่าเขา love เขารักทีมนี้นะครับรักสโมสรรักแฟนบอลรักทุกๆอย่างนะครับเพราะว่าเขาอยู่ทีมนี้มานานจนรู้สึกผูกพันแล้ว แต่ว่าในโลกของฟุตบอลเนี่ย การย้ายทีม มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆด้วยมัน อารมณ์ประมาณว่าความรักอย่างเดียวมันไม่ได้แปลว่าจะทำให้เขาอยู่กับทีมต่อไปได้เสมอนะครับถ้าถามว่ามีอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับสัญญาของเขาไหมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาอัปเดต ผมบอกได้แค่ว่าผมมีความสุขดีกับสโมสรแล้วก็ แต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยอนาคตเนี่ย ผมต้องคิดทุกอย่างทุกๆอย่างนะผมต้องคิดให้รอบคอบ ปัญหาตอนนี้คือการเจรจาระหว่างผมกับสโมสรเนี่ยยังหาข้อตกลงไม่ได้แล้วก็มันคือสาเหตุที่ว่าทำไมยังใช้เวลาลากยาวมาจนถึงตอนนี้นะครับ สำหรับตอนนี้ผมว่ามีเรื่องที่สำคัญมากกว่าสัญญาของผม นะนั่นก็คือเราต้องมีสมาธิในเกมที่เจอกับไลป์ซิกในคืนนี้นะครับเราต้องพยายามชนะให้ได้ส่วนเรื่องอื่นๆเรื่องสัญญาของผมไว้มารอดูกันตอนนี้ผมยังไม่มีข่าวอะไรมาอัปเดตทั้งนั้นไวจ์นัลดุมย้ำแบบนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องสัญญาของไวจ์นัลดุมเนี่ยนะครับเราลองมาดูในมุมของนักข่าวข้อมูลจากนักข่าววงในกันบ้างอย่างพอจอยส์ของ The Times นะครับนี่นะ พอจอยส์บอกว่าแม้ว่าไวจ์นัลดุมจะบอกว่าไม่อยากย้ายออกจากแอนฟิลด์มีความสุขดีนะครับแต่ในเรื่องของการเจรจาสัญญาจนถึงตอนนี้ มันยังไม่มีมุมไหนเลยนะ พอจอยส์บอกนะที่จะแบบเหมือนจะทำให้การเจรจามันคืบไปข้างหน้ามันหยุดอยู่กับที่ แล้วสัญญาของไวจ์นัลดุมเนี่ยเหลือประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้นเหลือไม่เกินนี้ แน่นอนตอนนี้มีบาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานที่สนใจไวจ์นัลดุมด้วยนะครับซึ่งไวจ์นัลดุมเองก็คงจะต้องพิจารณาด้วยว่าเขาจะเอาอยัางไงกับอนาคตของเขา นะนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ดังนั้นในมุมของนักข่าวเองก็ยังมองว่าการเจรจามันไม่คืบจริงๆ ต่อให้ไวจ์นัลดุมจะพูดว่ารักก็ตามแต่การเจรจาไม่คืบท้ายที่สุดมีโอกาสสูงมากๆที่จะแยกย้ายกันหลังจบซีซั่นนี้แบบไม่มีค่าตัว นะ ถ้าเพื่อนๆถามผมว่าตอนนี้สถานการณ์ของไวจ์นัลดุม ถามว่าโค้ชแอคคิดว่าไวจ์นัลดุมจะมีโอกาสย้ายออกหรืออยู่ต่อกี่เปอร์เซ็นต์เอางี้ผมให้โอกาสที่ไวจ์นัลดุมอยู่ต่อ 5% แล้วกันโอกาสที่ไวจ์นัลดุมจะ แยกย้ายหลังจากหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ 95% แต่ผมก็ยังหวังลึกๆว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์ว่าไอ้ 5% นั้นจะเกิดขึ้นแล้วกันแต่เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันนะครับ ทิ้งท้ายวันนี้มาดูข่าวสีสันซื้อขาย gossip กันแล้วกันนะครับมีข่าวจาก Daily Mail Daily Mail เนี่ยบอกว่าตอนนี้คริสเตียนพูลิซิชเนี่ยอนาคต ไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีโอกาสด้วยถ้า เขายังคงตกเป็นตัวสำรองต่อไปแบบนี้อาจจะคิดเรื่องพิจารณาเรื่องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ Daily Mail เขาว่าอย่างนั้นแล้วทีมที่จับตาดูสถานการณ์อยู่เขาโยงมาถึงลิเวอร์พูลด้วยนะ เขาบอกว่า เนี่ย มีลิเวอร์พูลมีบาเยิร์นมีแมนยูไนเต็ด3ทีมเนี้ย กำลังพิจารณา แล้วก็จับตาสถานการณ์ของพูลิซิชอยู่ เชลซีซื้อพูลิซิชมา58ล้านแล้วก็ปีที่แล้วฟอร์มดีแต่ว่าปีนี้ ฟอร์ม drop ลงไปแล้วก็ จนตั้งแต่ ทูเคิลเข้ามาคุมทีมก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นะนี่คือรายงานจากสื่ออย่าง Daily Mail นะครับก็ผมว่ายังอยู่ในขั้นของค่อนข้างลือนะ ยังค่อนข้างลือยังค่อนข้าง gossip แต่เอาเป็นว่าให้รอติดตามในอนาคตว่าพูลิซิชเขาจะอยากย้ายจริงเหรอ เขาก็เพิ่งย้ายมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง แต่อย่างนั้นก็ตามให้รอติดตามกันต่อไปแล้วกันอันนี้ก็นำมาฝากกันแบบเป็นสีสันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝาก ขอบคุณผู้สนับสนุนดีๆอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up นะครับแรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Power You Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับ ก็ยังคงความประหยัดน้ำมันนะครับกับระบบหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งระบบ Hardtech นะครับดีไซน์โดดเด่นสวยงามนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับทดลองขับหรือว่าสอบถามราคากันได้เริ่มต้นเนี่ยประมาณ 557,000 บาทเท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมให้ด้วยแล้วก็ทุกช่องทางเนี่ย search ตามที่เห็นในภาพเลยโคตรแอ็คทุกช่องทางโซเชียลมีหมดลอง search ดูวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ